ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณณัฐรีนะครับมีปัญหาข้อเข่า เคยประสบอุบัติเหตุเป็นอะไรยังไงไหมฮะหรือว่า
อ๋อไม่เคยค่ะ
เป็นนักกีฬามาก่อนหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยแล้วมันเริ่มเจ็บตอนไหนยังไงฮะ
มัน เริ่มเป็นเข่าตอนปวดเข่านี่ประมาณสักอายุ30ก็เริ่มขึ้นบันไดตอนข้ามสะพานลอยเริ่มมีสะพานลอย
ครับ
เราจะเดินขึ้นบันไดสะพานลอยผลปรากฏว่าเริ่มเสียวหัวเข่า
อือหือ
ก็ทีนี้ปกติตัวเองจะหาหมอจีนที่กินพวกสมุนไพรทั้งหลายแหล่นี่แหละ
ครับ
ก็
อืม
ได้ สมุนไพรทานตัวนี้ก็หายเลยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วมาเริ่มอายุสัก40นี่เริ่มลูกจะมีปัญหากับแม่ว่าแม่อายุเยอะแล้วควรจะไปตรวจสุขภาพบ้างเพราะว่าอายุมากแล้วแม่เริ่มทานมังสวิรัติคือไม่ทานเนื้อสัตว์เลย
อ๋ออ่าฮะ
ทีนี้ลูกก็จะเป็นห่วงก็ให้ไปตรวจสุขภาพผลปรากฏว่าเจอไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
อืม
หมอก็เลยต้องบังคับให้ทานยาพวกลดคอเลสเตอรอล
ครับ
ผลปรากฏว่าทานไปได้สักปีน่าจะเป็นปีหรือ2 ปีเริ่มจะมีอาการปวดเข่า แล้วทีนี้ก็จะคิดว่าตัวเองจะคิดว่าการลดไขมันในเส้นเลือดกับลดคอเลสเตอรอลพวกนี้มันจะไปลด น้ำมันไขข้อในหัวเข่าเราด้วยหรือเปล่า
อ๋ออันนี้คิดเอาเองใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ก็มันก็เริ่มมีอาการปวดเข่าเกิดขึ้นมาอีกค่ะ
กลับมาอีก แสดงว่าหยุดยาสมุนไพรจีนตัวนั้น
ก็ตัวนั้นก็กินแค่ครั้งเดียวจบคือกระปุกหนึ่งก็ประมาณมากเหมือนกันกินประมาณสัก 2 ถึง 3 เดือน
อ๋อตอนก็กินแล้วก็พอหายก็หยุด
หายขาดไปเลยเป็นหลายปีเลยหายไปเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มาตรวจสุขภาพไงคะก็มาเจอคอเลสเตอรอล
มาเจออีกว่ามีพวกไตรกลีเซอไรด์สูง
ฮะหมอก็เลยให้ทานยาตัวลดไขมัน
ครับ
ลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ก็เริ่มจะมาปวดเข่าอีกเริ่มจะมีอาการ
ก็กลับมาเจ็บอีก เจ็บสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างเลยค่ะตอนแรก
ทั้งสองข้างอ่าฮะ
ค่ะ ทีนี้ก็ จะถามอาจารย์นิดนึงว่าการทานไอ้พวกลดไขมัน ทั้งหลายแหล่นี่มันจะมีผลต่อ
เกี่ยวกันไหม
น้ำหล่อเลี้ยง
เอ
<laughs> น้ำหล่อเลี้ยงในหัวเข่าเราไหม
อ เป็นคำถามที่ดีนะฮะเป็นคำถามที่น่าสนใจ ยาลดไขมัน
น่าสนใจมากค่ะ
นะ
จริงๆมันจะไม่มีผลต่อข้อหรอกแต่มันจะมีผลต่อกล้ามเนื้อ คือมันจะปวดกล้ามเนื้อนะคะยาลดไขมันบางตัวทานไปแล้วจะปวดกล้ามเนื้อรู้สึกแบบไม่อยากเดินไม่อยากลุกมันเมื่อยค่ะ
เมื่อย อ๋อ
แต่ทีนี้ ที่ข้อเนี่ยมันเป็นน้ำหล่อลื่นมันไม่ใช่น้ำมันนะคะเป็นน้ำหล่อลื่นค่ะ
อืม
ถ้าเริ่มตั้งแต่อายุ30เนี่ย คือคนเราเนี่ยพอ อายุ30เนี่ยนะคะ คือตอนเราเล็กๆขึ้นมาเนี่ยการสร้างมันจะเยอะกว่าการสลาย
ครับ
พออายุ30เนี่ยมันจะหยุด เหมือนกับว่าสร้างกับสลายเท่ากัน
อ่าฮะ
แต่อันนี้อาจจะเป็นคนพิเศษนะคะ
สลายมากกว่า
สลายมากกว่ามันก็เลย
อ๋อ เพราะปวดเร็วมากนะ
ยาจีน ยาจีนนั้นอาจจะไปช่วย เกี่ยวกับเรื่องการสลายอะไรพวกนี้เพราะยาจีนก็มียาดีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะ
อืม
โดยปกติแล้วพอ30ขึ้นเนี่ยการสร้างเนี่ยมันจะน้อยกว่าการสลาย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือพออายุ30ขึ้นเนี่ยทั้งกระดูกทั้งกระดูกอ่อนอะไรพวกนี้นะฮะ
มันจะเสื่อม
มันจะเริ่มสลายมากกว่าการสร้างเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้เริ่มกินแคลเซียมกิน
อ๋อ
อะไรที่มันจะช่วยบำรุงข้ออะไรเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นมา
อ่าฮะ มีการทานด้วยไหมฮะ
มากเลยค่ะ
คุณป้าก็ทานด้วย
<laughs> ทั้งแคลเซียมทั้งตัวจอยที่บำรุงเกี่ยวกับข้อ
เออ
ทานเยอะเลยค่ะ
แต่ก็ยังเจ็บอยู่
อ่าฮะก็ยังเจ็บอยู่ทีนี้ก็
ไปหาคุณหมอไหมฮะ
หาหมอก็ให้ทานยาแก้ปวดธรรมดาทั่วไปที่เกี่ยวกับปวดข้อปวดเข่าอะไรธรรมดาฮะ
ได้เอ็กซเรย์ได้ MRI ได้ทำอะไรยังไงตรวจไหม
ได้ค่ะได้ทำตรวจมวลกระดูกตรวจอะไรผลปรากฏว่าก็ไม่ได้เสื่อมมากขนาดที่อายุเรา
อืม ควรจะเป็น
ขนาดเป็นค่ะ
อ่าฮะ
หมอยังบอกว่า กระดูกของคุณนี่ดีกว่าอายุเท่าที่เป็นอยู่ด้วยซ้ำไป
คนในรุ่นเดียวกันถูกไหมฮะ
ใช่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
อ้าวแต่ทำไมเจ็บอะฮะ
ก็ไม่ทราบก็ตัวเองก็จะมา
คือกระดูกกับกระดูกอ่อนเป็นคนละอันกันนะฮะกระดูกนี่เป็น
คือ
bone กระดูกอ่อนเป็น
อ๋อ
cartilage
อ่าฮะ
ทีนี้ที่เสื่อมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นกระดูกอ่อนที่รองเป็นหมอนรองกระดูกนะคะทีนี้กระดูกอาจจะดีอยู่นะคะเพราะว่ามังสวิรัติทานงาดำทานอะไรพวกนี้แคลเซียมเยอะนะคะ
อืม อืมฮึ
แล้วก็แต่ว่า
แต่หมอจะไม่ได้สำรวจไอ้ cartilage
ไม
กระดูกอ่อนนะฮะ
่ทราบค่ะอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่หมอวัดมวลกระดูกใช่ไหมฮะไม่ได้วัด
อ๋อตรวจแค่มวลกระดูก
กระดูกอ่อนนะคะ ซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยจริงๆมันจะได้จาก กระดูก พวกคอนดอยตินนะคะที่มาจาก
พวกสัตว์ทะเล
พวกสัตว์ทะเลทั้งหลายพวกเปลือกกุ้งเปลือกปู
ปลาเล็กๆน้อยๆ ครับ
เปลือกกุ้งเปลือกปูพวกอะไรนะหูฉลาม
กระดูก
กระดูกปลาฉลามอะไรแถวๆเนี่ยค่ะคอนดอยตินพวกนี้มันจะมาสร้างกระดูกอ่อนฮะ
อ่อนอะไรเงี้ย อืมอืมเสร็จแล้วทำยังไงฮะวันหนึ่งใครมาบอกว่าบิม
<laughs> หลานชายหลานชายยังไม่หลานชายก็เป็นหมอฝังเข็ม
ครับ
ก็แนะนำอยากช่วยนะก็ไปฝังเข็มสักครั้งหนึ่งเผื่อจะช่วยได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นก็ไปค่ะ
อืม
ฝังเข็มทีนี้ เขาก็มีวิธีคือแบบใหม่อ่ะรุ่นใหม่เขาก็จะมีใช้กระแสไฟฟ้ากระตุ้นจะทำให้มันเร็วขึ้น
กระตุ้นด้วย
เขาก็ไม่ทันจะบอกเราก่อนว่าถ้าสมมติไฟฟ้ามันเดินจะมีอาการเสียวห้ามพลิกขาหรือว่าให้อยู่เฉยๆ
อ่า
ทีนี้ไม่ได้บอกเราก่อนแล้วก็เลยพลิกตอนที่กระแสไฟฟ้าวิ่งมันก็จะแป๊บใช่ไหมคะ
มันกระตุกอ่า
กระตุกแล้วก็จะพลิกขาพลิกข้างซ้ายข้างเดียว
อืม
ทีนี้ก็เกิดอาการว่ามันแป๊บที่เส้น
อือหือ
ของเรานั่นแหละ ก็ไม่หายสักทีทานยาอะไรทีนี้ก็ไม่หายส่วนข้างขวานี่ก็ไม่มีอาการปวดเข่าอีกเลยแต่ข้างซ้ายนี่ปวด ที่เกิดขึ้นจากการช็อตไอ้ที่กระแสไฟฟ้าว่า
ก็คือสันนิษฐานว่ามาจากการที่ฝังเข็ม
ใช่แล้วเส้นมันพลิก
แล้วปล่อยกระแสเข้าไป
ทีนี้วันหนึ่งก็ไม่ได้คิดจะมาบีมหรอกเพราะไม่รู้จักบีมเพราะมีเพื่อนแนะนำมาว่าเพื่อนน้องสาวเพื่อนคนเป็นเบาหวานมาก
อ่า ครับ
ก็เลยแนะนำให้มาที่นี่ก็ได้มาฟังด็อกเตอร์พูด
ครับ
เกี่ยวกับ บีมนี่แหละก็เลยสนใจก็ถามพอดีเจอตัวด็อกเตอร์เองก็เลยถามว่าถ้าอาการปวดเข่าเกิดจากเส้นพลิกเนี่ยสามารถที่จะ ทานตัวอะทีนอกได้ไหมแล้วมันจะหายไหม
อืม
ด็อกเตอร์ก็แบ่งรับแบ่งสู้แบบชนิดก็ลองดูสิ <laughs> อะไรเงี้ย
เดี๋ยวในทางการแพทย์
ผมว่าน่าจะนะ
ในทางการแพทย์เส้นพลิกมีไหมฮะอาจารย์ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ
มีค่ะเส้นเอ็นที่อยู่ยึด
มีใช่ไหมฮะ
กระดูกสองข้างเนี่ย
มีโอกาส
ค่ะมันพลิกได้ก็เหมือนเตะฟุตบอลเนี่ยก็เส้นพลิกได้หรือเส้นเอ็นขาดได้ค่ะค่ะ
อ๋อ เหมือนนักกีฬาทั่วไปอ่าฮะแต่คราวนี้เนี่ย ของคุณป้าทานสีชมพู
ใช่ค่ะ
ทานยังไงฮะตอนแรก
ตอนแรกก็เริ่มจะเอาไหนๆก็ลองท่านบอกว่าหายก็ลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ก็เลยทานเช้าสองเย็นสองค่ะ
อืม เช้าสอง
เย็นสอง
เย็นสองก่อนอาหารก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะก่อนนอนสอง
อ่าฮะ
ค่ะเสร็จแล้วพอหมดหนึ่งกระปุกดีขึ้นน้อยยังไม่ได้เท่าที่ตัวเองใจร้อนเนี่ยก็เริ่มเป็นสามกับสามเช้าสามเย็นสามเลย
แล้ว อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> เพิ่มเอง
ในกระปุกที่สอง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพอหมดกระปุกที่สองก็ดีค่ะดีหายเกือบ 60% มั้งค่ะ
อื
ก็เลยลดลงมาเหลือแค่สองกับสอง
ม ครับ
ค่ะ
อ่ะอาจารย์พิเชษครับเกิดจากอะไรครับ
ครับ กระปุกแรก ก็คือ15วัน ใช่ไหมครับ ใน15วันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะเหมือนกับสิ่งที่เราในทดสอบ ในอาสาสมัคร เราก็ให้อาสาสมัครกิน4แคปซูล แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับ ในคนที่ปวดข้อมีอาการปวดนะครับเอาอย่างนี้ก่อน ในคนที่ปกตินะครับ ระดับ TH1 TH2 TH17 Treg เนี่ยมันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงมากมายนะเพราะอยู่ปกติ
ครับ
แต่สำหรับคนที่มีอาการอักเสบเกิดขึ้นนะไม่ว่าใด ๆก็ตามเนี่ยมันจะมี การหลั่งสารที่เยอะขึ้นอยู่ 3 ตัวนะฮะ
อืม
คือ TNF alpha ที่มีลูกศรชี้ลูกศรแรกนะครับ มีสูงนะคนที่มีอาการอักเสบเป็นสูง
ครับ
แล้วก็มี interleukin 6 สูง interleukin 17 สูงนะครับ คนปกติที่กิน 4 แคปซูลต่อวัน แล้วมาวัดในวันที่ 15 ก็จะพบว่า ทั้ง 3 ตัวนี้มันลดลง ใน 3 ตัวลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นในคนที่มีสูงมันก็ย่อมจะลดลงด้วย
ครับ
นะฮะเมื่อมันลดลงเราก็รู้ว่าทั้ง 3 ตัวนี้มันก็เรียกฝรั่งเรียกว่า pro inflammatory cytokine คือเป็นสารซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
เมื่อสารที่ก่อให้เกิดอาการอักเสบมันมีมากเกินไปแล้วก็โจมตีตัวเราเอง
ครับ
มันลดลงอาการอักเสบนั้นก็จะลดลง
ลดตาม
นะครับ เมื่ออักเสบลดลงอาการปวดมันก็ลดลง
อืม
ง่ายๆอย่างนี้นะครับ
อืม
มันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้เมื่อกิน 3 เม็ด นี่คือ10วันที่ 15 เราจะเริ่มเห็นอาการที่มันดีขึ้น
ครับ อืม
ถ้ากิน 3 เม็ดแน่นอนอ่ะมันก็จะลดลงมากขึ้นกว่านี้นะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นดิพอ3
แต่
เม็ดแล้วกลางคืนพอตกกลางคืนดึกมันปวดมากขึ้นนะอาจารย์
อ้าวอยู่ดีๆไปปวดมากขึ้น
ค่ะ ปวดมากขึ้นตอนกลางคืนที่เราหลับเหมือนกับเราปวดฟันปกติกลางวันจะไม่ค่อยปวดแต่ถ้าหลับเมื่อไหร่อาการปวดฟันมันจะมากขึ้นก็เหมือนกับการปวดเข่า
อืม
มันจะรู้สึกมากขึ้นค่ะ
เหรอ แล้วเป็นกี่วันฮะ
อืม ครับ
ช่วงนั้นก็จะได้มาเอาครีมทาเข่าเอาไปใช้
อืม
ตอนมันปวดทนไม่ไหวก็ต้องลุกขึ้นมาทา
ครับ ครับ
อ่ะแล้วปวดอยู่กี่วันครับคุณป้า
ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆมันก็จะดีขึ้น
อาทิตย์กว่าๆก็จะดีขึ้น
ครับ ครับก็เกิดขึ้นเป็นปกตินะครับบางรายเนี่ย
อืม
ไม่ได้กินถึง6 เม็ดหรอกนะฮะ
ครับ
กินแค่วันละ 3-4 เม็ดแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
2-3 วันแรกบางคนก็ยังปวดนะ
อ๋อ
2-3 วันแรกเนื่องจากว่า ไอ้กราฟที่เราวัดเนี่ยเราวัดจากการกิน4แคปซูล วันที่ 15ในวันระหว่าง15
อืม
วันเนี่ย สารที่อยู่ในเนี้ยมันมีเป็นร้อยตัวนะเป็นร้อยตัวทำอะไรกับระบบภูมิต้านทานของเราภูมิคุ้มกันอะไรเยอะแยะ
ครับ
แต่วันที่15มันให้ผลอย่างนี้แหละ วันที่1วันที่2วันที่3ทำอะไรเนี่ยเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้วัดนะครับเพราะฉะนั้นพอเรากิน4แคปซูลมันพอเหมาะแล้วพอกินแคปซูลที่6 7 8อะไรเกิดขึ้นอีกมันปรับใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่เข้าใจ
อ๋อฮะ อืม
แต่ถ้าหากว่ากินต่อเนื่องไป
ครับ
มันอาจจะดีก็ได้นะครับอาจจะดีก็ได้ก็เหมือนกับคนที่กิน2แคปซูลทีแรกมันกระทุ้งขึ้นมานะมีนะครับมีทีนี้
อ่าฮะ
ก็ดีแล้วครับกิน4แคปซูลต่อวันเนี่ยดีแล้วนะครับเหมาะสมแล้วแล้วผมก็อยากจะบอกว่าเมื่ออาการดีขึ้นแล้วขอให้ลดลงนะครับก็มากินเป็นสีเขียวตอนเช้า
อืม ครับ
เพราะขณะนี้อาการอักเสบมันหายไปแล้วถ้าหากว่ามันมีการสลายของมวลกระดูกอ่อน
ครับ
นะมันก็มีการเริ่มสร้างขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วสีเขียวก็สร้างกระดูกอ่อนได้ด้วยนะก็พอกับสีชมพูนี่แหละแต่มันจะไม่ไปลดอาการอักเสบนะครับหมายว่าเอาการอักเสบเราหายไปแล้วนี่
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ทำไมผมให้แนะนำให้ใช้สีเขียวก็เพื่อว่าจะได้สร้างภูมิต้านทานในร่างกายของเรา
อืม
เพื่อต่อสู้กับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสนะแม้กระทั่งมะเร็งนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการสิ่งที่ป้องกันแล้วให้เรามีชีวิตอย่างเป็นสุขได้ตลอดจนถึงอายุ100 ปี นะ
ครับสุดท้ายแล้วก็ดีขึ้น
ดีค่ะทานไปทั้งหมด4 กระปุกตอนนี้ไม่ปวดอีกแล้ว
อ่ายินดีด้วยครับ
ก็
คือกำลังจะบอกคุณผู้ชม
หายแล้ว
อย่าลืมเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ว่า อย่าใจร้อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ของบางของเราเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ยาที่กินเข้าไปปุ๊บจะหายปั๊บอย่างของคุณป้าเองต้องใช้เวลาตั้งเกือบ15วัน นะครับเกือบจริงๆแล้วเกือบครึ่งเดือน
ใช่
นะฮะเกินครึ่งเดือนขึ้นไปด้วยซ้ำถึงจะอาการดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทานสูตรสีชมพู
ไม่ได้ทานแล้วค่ะ
กลับมาทานสูตร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวแทนนะฮะแล้วก็ช่วยให้ผิวสวยหน้าใสจริงๆนะฮะอาจารย์
ครับ
65นะฮะ
ค่ะ65แล้วค่ะ
โอ้โหยังสวยปิ๊งเลยนะฮะ
ขอบคุณ
ผมอยากจะเสริมนิดนึงสวยพิงค์นี่ผมเสริมตรงนี้ก่อน <laughs> ผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช่ทานสีชมพูนะ
ครับ
ถ้าเข้าไปทานสีเขียวเลยตั้งแต่ต้นนะ ต้องปวดแล้วก็เชื่อว่าคงจะเอาขวดนั้นมาปาใส่หัวผมแน่นอน
อืม อืมอืม
เพราะมันจะปวดมากขึ้นจากการสร้างขึ้นของ
อืมฮึ
interleukin 17 แล้วก็ TH1 นะครับเพราะฉะนั้นกินถูกแล้วครับสีชมพูเนี่ยมันก็ลดอาการอักเสบแล้วก็ลดอาการปวดทีนี้เมื่ออาการอักเสบอาการปวดหายไปก็มากินสีแคปซูลสีเขียวได้
ครับ ครับ ทุกวันนี้ดีขึ้นเรียบร้อย
ค่ะไม่ปวดอีกแล้วค่ะขึ้นบันไดได้นั่งสมาธิได้แล้วค่ะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
โอ้ยินดีด้วยครับอ่ะ
ค่ะช่วงที่ปวดก็หยุดไปนานครับไม่ได้ไปวัดนานมาก
ไม่ได้ไปวัดนานเลยฮะหลวงพ่อถามหาใช่ไหม
หลวงพ่อมรณภาพแล้ว
<laughs> โอ้ครับ